ไปเดินเข้าไป
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
วันเสาร์
อ่า เต่า เต่าเต่านี่ เต่า นู่นไง เต่าอ่ะ น่าเนี่ยน้องเต่าหนูเห็นคอน้องเต่าไหมอ่ะ น้องเต่า เขาเอาอัน ให้เลย อัพ อัพ อัพจระเข้ที่คอกไว้ไม่มีกระจกแล้ว มาเร็ว
จระเข้กินขนมปัง
ทำไม เอามาเร็วๆมาดูจระเข้ แม่ตัวจริงไหมอ่ะ
จริงสิลูกเขาสตาฟเขาทำไว้
มันตายแล้ว
ใช่ มันตายแล้วเขาทำให้มันเป็นแบบ ไม่เน่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จับหรอก
นะ ใส่เหรียญลงมากระพริบตาแล้วน่ะ
นู่นมันมันแอบอยู่ในช่องนู้นนะ
ไม่มีเต่า
เอาให้ปลาดีกว่าเอากันนั่นแหละไปให้ปลาตรงนู้น เอากลับไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เน่า
นี่ จระเข้มันร้อนเข้าอยู่ในใต้นู้นมาแล้วนู่น
เฮ้ยทำไมมันอยู่ในโพรงอะจระเข้ก็ใช่
มันร้อน
ทำไมมันมีเหล็กเสียบอะ
นู่นเตาอยู่นู่น
จระเข้คิ้วเหรอน่ะ อ๋อ น้องชอบสีที่สุดแต่น้องตาถั่ว เฮ้ยตาไม่ถั่ว อืมตาไม่ถั่ว
อุ้ยไม่กินหรอกอัพอัพมันไม่กินอัพให้ปลาดีกว่า ปลามันไม่กินมันไม่กิน
อุ้ยจระเข้ขยับจระเข้ขยับพี่อิวจระเข้ขยับ
ดูแล้วมันไม่กินหรอก
ขยับ จระเข้ขยับ
นี่ของแท้นี่ อัพดูแลมันอยากใกล้ชิด
กล้องพ่อร่วงทำไงเนี่ย
เสียงคนน้องปากจะว้าว ที่น้องลอยตัวมือพ่อกำลังให้อาหารเต่า
อัพ ไปให้ปลาดีกว่ามันไม่กินนะ มีแต่ปลากิน